คุณรู้ไหมว่า 5 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้หน่อยทำเพจ นิดหน่อย ไม่รู้เลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะ ต้องเสียคนคนหนึ่งไปในครอบครัว สัมมนา3 ปีที่แล้ว คือสัมมนาแบบนี้แหละ พ่อนิดหน่อยไม่ได้มาดู แต่ได้ดูผ่าน Facebook ตอนที่เขาอยู่โรงพยาบาล และ3 ปีถัดมาตอนนี้ วันนี้เขาก็ไม่ได้มาดู เขาคงไม่เห็น บรรยากาศวันนี้แล้วแหละ แต่สำหรับนิดหน่อย นิดหน่อยขอให้ทุกคุณเป็นตัวแทน ถ้ามีโอกาส ไปทำให้กับคนที่คุณรัก ทำได้ไหม ทำได้ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้นิดหน่อยมีเซอร์ไพรส์ขอบคุณนิดหน่อยก่อนที่เราจะจากกันนะคะ ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ กับการ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ไหนไหน ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป วันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมกัน ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณที่มาในวันนี้ถ่ายรูปได้ <laughs> ขอบคุณทุกคนเลย สวัสดีค่ะ โอเคโอเคพี่หมู ได้ค่ะ ปลาย ขอบฟ้า ได้เลย กับระเบียงที่เราเคย นั่งมอง ท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวนเรื่องราวของเธอตลอดไป ในวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วย ขอบคุณทุกคนนะคะ ได้ค่ะ ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวนเรื่องราวของเธอตลอดไป ในวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณทุกคนที่เรามาอยู่ตรงนี้ ขอบคุณ organize ขอบคุณลูกศิษย์ที่มาช่วยงาน ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ฉันจะทบทวนเรื่องราวของเธอตลอดไป ในวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ จะจำเธอไว้และรักเธอไปอย่างนี้